Thai Regional Airlines สายการบินใหม่ของคนไทย ให้บริการรับส่งผู้โดยสารทางอากาศสู่จังหวัดต่างๆอย่างทั่วถึง เรามีเส้นทางที่บินลงโคราช เราเลือกใช้เครื่องบินรุ่น Piper Navajo Chieftain จากสหรัฐอเมริกา เป็น Multi Engine สองเครื่องยนต์ ซึ่งมีความปลอดภัย และเป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมสูงสุด ตัวเครื่องลำใหญ่นั่งสบาย พร้อมอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ทุกที่นั่ง ไม่พลาดทุกการติดต่อแม้ในขณะเดินทาง เพื่อให้ผู้โดยสารของเรารู้สึกสบายเหมือนโดยสารเครื่องบินส่วนตัว เราจึงเลือกใช้เก้าอี้เดี่ยว เบาะหนังแท้ขนาดใหญ่ ซึ่งสะดวกสบายและกว้างขวางกว่าเครื่องบินทั่วไป ทุกที่นั่งติดริมหน้าต่าง ด้วยความสูงที่อยู่ใต้เมฆและหน้าต่างขนาดใหญ่ ท่านผู้โดยสารจึงสามารถผ่อนคลายและเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศภายนอกได้ตลอดการเดินทาง Thai Regional Airlines เติมเต็มช่องว่างของอุตสาหกรรมการบินภายในประเทศ รวดเร็ว สะดวกสบาย ต้องบินไปกับเรา จองวันนี้รับส่วนลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เฉพาะเส้นทางโคราช เลือกบินไปกับเรา ด้วยตารางบินที่คุณสะดวก สี่ วันต่อสัปดาห์ ศุกร์อาทิตย์ในช่วงเย็น และจันทร์พุธในช่วงเช้า ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก ห้า หก ห้า